อยากแก้ไขไฟหน้าให้สว่าง อยากให้ฟังก์ชันการใช้งาน Adaptive ใช้งานได้เหมือนเดิมไม่ถูกตัดฟังก์ชันออก ไม่อยากให้ไฟโชว์ onboard ไม่รวนเข้ากล่อง ECU ไม่อยากถูกหลอกไม่อยากเสียเงินหลายรอบดูคลิปนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ BMW F10 ถือว่าเป็นสุดยอดยนตกรรมแต่อายุการใช้งานของในเรื่องของไฟหน้ามาจนถึงปีนี้นะครับก็ต้องมีการแก้ไขและซ่อมบำรุงฟื้นฟูใหม่หลายๆท่านบ่นเป็นเสียงเดียวกันครับว่าขับกลางคืนมองทางไม่เห็นแล้ววันนี้เนี่ย BMW F10 จึงต้องมาแก้ไขเปลี่ยนชุดควบคุมแสงคันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นชุดควบคุมแสงแบรนด์วาร์ปเลน Laserlight ตัวใหม่ล่าสุดท่านผู้ชมครับให้ความสว่างปลอดภัยถูกกฎหมายและที่สำคัญนะครับไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางระบบ Adaptive ของตัว BMW นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเหลือบไฟหลบเวลาเจอสิ่งกีดขวางด้านหน้าจะทำให้ตัวแสงไฟหน้าเนี่ยนะครับ servo เหลือบหลบตลอดเวลาตอนที่เราขับขี่ไม่ถูกตัดฟังก์ชันออกไฟไม่ช็อตไม่รวนไม่โชว์ onboard แน่นอนท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า BMW คันนี้เนี่ยที่บ่นกันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่สว่างเนี่ยพอมาเข้าอุโมงค์วัดแสงที่ศูนย์บริการ Banking ของเราแล้วเนี่ยค่าเกณฑ์มาตรฐานจะอยู่เท่าไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังจากการแก้ไขเปลี่ยนชุดควบคุมแสงของเราเข้าไปแล้วเวลาเราใส่อุปกรณ์เข้าไปนะครับก็คือเปลี่ยนชุดเลนเข้าไปแต่ทรงโคมทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมสถานะเดิมไม่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเว้นแต่ว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนไฟวงแหวนอยากจะเพิ่มเติมสีสันเข้าไปภายในโคมเดี๋ยวมา test ค่าแสงกันครับว่าหลังจากการติดตั้งค่าแสงได้เท่าไหร่และไฟ Adaptive ที่บอกว่าทำงานได้เป็นอย่างไรอ่ะมาชมกันท่านผู้ชมดูนะครับ เปลี่ยนเลน Laserlight เข้าไปแล้วเนี่ยความแตกต่างชัดเจนมากๆนะครับมีความสว่างและตัว cut off นะครับขึ้นเฉียงขึ้นทางด้านซ้ายมือถูกต้องตามกฎหมายไม่แยงตารถสวนทางนะครับ เป็นระบบ Z shape แบบนี้ และไม่แยงเข้ากระจกมองข้างจังหวะที่เราแซงขวาท่านผู้ชมครับหลาย ๆ ท่านนะครับ สังเกตไหมครับเวลาเราขับรถอยู่ ถ้ามีรถมาต่อท้ายเราจะแยงตาเข้ากระจกมองข้างเราแยงตาเข้ากระจกท้ายเราเพราะ cut off ไม่ใช่แบบ Z shape แบบนี้ ตอนนี้เราเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ ถูกต้องตามมาตรฐานสว่างกว่าเดิม ถูกต้องตามกฎหมาย และที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของ Adaptive เดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดูนะครับ ไฟมันจะเหลือบเวลาเจอตรวจจับรถคันหน้านะครับ ไฟมันจะเหลือบ auto แบบนี้นะครับ แล้วเวลาพอมันไม่เจอนะครับ มันก็กลับมา2ทางเหมือนเดิมนะครับ มันจะเหลือบกลับมา2ทาง อันนี้คือฟังก์ชัน Adaptive ของเขาในเรื่องของเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัยท่านผู้ชมครับ เวลาเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟมันจะเหลือบไปเห็นไหมครับ นู่น แล้วเวลาเราเลี้ยวขวากลับมานะครับ นี่มันจะเหลือบกลับมานะฝั่งซ้ายจะทำงานเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัย ฝั่งขวาจะทำงานจับคันข้างหน้านะครับ ว่าไม่ให้แยงตารถสวนทางด้วยมันจะเหลือบไปส่องข้างทางที่เรามองไม่เห็น อันนี้คือระบบ Adaptive ยังทำงานได้เหมือนเดิมนะผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ หลังจากการติดตั้งไว้วางใจในเรื่องของระดับไฟที่ถูกต้องตามกฎกระทรวง ด้วยเครื่องตั้งระดับไฟรับรองจากกรมขนส่งทางบกเครื่องเดียวตัวเดียวกับที่ตรอใช้นะครับท่านผู้ชมครับ แสงไฟที่ถูกต้องวัดในระยะ 7.5 เมตร ค่าเบี่ยงเบนถูกต้องตามกฎหมาย ตามมาตราตามพรบที่กำหนดเอาไว้ทุกอย่างท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแสงไฟบนท้องถนนจริงๆครับ ไปชมกันดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมที่ใช้รถยุโรปอยู่ไม่ว่าจะเป็น BMW หรือ Mercedes-Benz นะครับ อย่าแก้ไขแบบผิดวิธี ถ้าอยากแก้ไขให้ตรงจุดมาที่ศูนย์บริการ Banking ของเราครับ มาที่อุโมงค์วัดแสง มา test ค่าแสงแบบนี้ก่อน เพราะเราบริการให้ฟรีและให้คำปรึกษาฟรี มาดูนะครับว่ารถของคุณนั้นอยู่ในเกณฑ์ไหน อันตรายเท่าไหน และควรรับการแก้ไขแบบไหน ไม่ทำกับที่ศูนย์บริการ Banking ของเราเน้นย้ำนะครับ ไม่เป็นไร แต่อย่าให้เขาหลอกมาเข้ามาได้รับคำแนะนำคำปรึกษาการแก้ไขก่อนนะครับ ว่าควรแก้ไขที่จุดไหน และท้ายสุดนะครับท่านผู้ชมก็เป็นผู้ตัดสินใจเองแหละครับ ว่าควรจะแก้ไขแบบไหน BMW F10 คันนี้นะครับ เปลี่ยนชุดควบคุมแสงเป็นตัว Laserlight ตัวใหม่ล่าสุด มีการรับประกัน 5 ปีหรือ 60 เดือนเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับสินค้าเสีย มีปัญหาไฟดับเปลี่ยนสินค้าให้ใหม่ทั้งตัวท่านผู้ชมครับมากกว่าในเรื่องของสินค้าก็คือในเรื่องของงานติดตั้งนั่นเองการที่เราจะเปลี่ยนชุดควบคุมแสงเข้าไปจะต้องมีการถอดประกอบโคมฉะนั้นของเรามีเครื่องถอดประกอบโคมจะไม่ถูกง้างแงะจนแตกการประกอบกลับเข้าดั่งเดิมเนี่ยชิดสนิทแน่นไม่ง้างไม่แงะจนโคมแตกนะครับโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับวันนี้เน้นย้ำในเรื่องของงานติดตั้งด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่แน่ใจอยากจะนัดคิวมาเทสแสงก่อน บริการให้ฟรีศูนย์บริการ Banking 16 ปียินดีให้คำปรึกษาแก้ไขระบบไฟหน้าเจ้าแรกของประเทศไทยครับ